สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพากินข้าวจ้าพี่น้องกินข้าวก่อนสิไปลุยงาน อ่ะเมี่ยนของยายม้วนกับเมี่ยนไปน้ำกินไปน้ำข้าวกระติบก็ ใหญ่เลยจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้องจ้า อายห่วยๆนะคะมื้อนี้สิมากิน ส้มปลาตองที่ยายม้วนเฮ็ดไว้พี่น้อง มี7 8ห่อมี8ห่อแต่ว่าอันพ่อใหญ่กับลูกรักกินไปแล้วนี่ปลาปิ้งจ้ะพี่น้องปลาปิ้งปลาแห้งนะคะ ผักต่างๆจ้ะพี่น้องผักในสวนแกงหน่อไม้ ฮ้อนๆจ้ะหน่อไม้ที่ยายม้วนหักแหนงนะคะ พี่น้องจ้ะ หักแหนงแล้วยายม้วนกะ เอามาแกงนะคะ ให้บักอือ ผักมะระมะเขือ พี่น้องบักพริกหน่วย มะกัดนะคะผักชีผักแพรว สะระแหน่ ถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวก่อนไปลุยงาน ได้สามข้าวมื้อสุดท้ายจ้ะพี่น้อง แล้วก็แล้วมื้อนี้ก็ยายม้วนขอจบมื้อนี้นะคะ พี่น้องจ้ะ สำหรับ สามข้าว มาชิม ส้มปลาตองมันก็จ้ะพี่น้อง กินแบบบ่ปิ้งบ่ทอดจ้ะพี่น้องกินเลย แต่ว่าจักแซ่บบ่แซ่บพ่อใหญ่กับลูกกินไปแล้ว เหลือจักห่อเหลือ5 6 7 8กินเปิดไปแล้วพี่น้อง3ห่อนะคะพอกับลูก มื้อนี้มันจะมา เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้องติดการติดงานเพิ่นก็จนสวยนะคะ พี่น้องงานขาวดำแล้วก็งานแจกข้าวเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้มาลุยกันเบิ่ง แซ่บๆเอ้ยน้ำย่อย กำลังสมเลย พี่น้องจ้ะ สมเลย สามข้าวจ้าบ้าน นี่ข้าวหวาน ข้าวหวานพี่น้อง แกนๆแห้งๆหน้าแข็งๆหยิบจนมามือ เสียเลยเปิด ลืมแจ่ว บ่ได้แจ่วมานำ มีส้ม คันของดิบมัก มื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวเช้านำกันจ้ะ อ่อนๆ พี่น้อง แหนงหน่อไม้ ถ้ากินสดละมัก ปลาดิบ ขอกินน้ำรองคอไปนำจ้ะพี่น้อง แกงใส่ผักข่า ผักอีตู่ บักอือจ้ะพี่น้อง กระเทียม ผักแข้ง ตอนหน่อไม้หรือตอนตะไคร้ แกงหน่อไม้พ่อใหญ่เพิ่นเป็นผู้แกง ยายม้วนไปนามาค่ำ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดงานใหม่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่บ้าน เพิ่นก็ได้นึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินท่านั่นแหละจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เมื่อยๆ ก็มากินเอาโลด ผักมะระ ปลูกเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย ผักมะระ แผ่เต็มสวน ปลูกปีเดียว ปีต่อมาบ่ได้ปลูก ดกถิ่มบ่ไหวบ่ไหว บ่ขมนะ มันๆ เบิดไปปั้นหนึ่ง หอมแดง กินเป็นผักไปเลยพี่น้อง หอมกระเทียม ทุกครั้งก็หว่านใส่พาข้าวมาเลย กินกระเทียมได้มื้อละ 7 กีบอย่างน้อยพี่น้อง เพิ่นว่ามีประโยชน์ เผ็ด ผักสะลีปี ดีปีบ่พี่น้อง อ่อน แก้มสมุนไพรมือ แซ่บพี่น้อง ปั้นที่สองเบิดแล้ว นึ่งข้าวใส่ข้าวแล้ว เตรียมสิลงนาคือเก่า ก่อนสิไปก็เติมพลังก่อน ปลาปิ้ง ลูกชายมันไปใส่หมองมา ส้มปลาก็เฮ็ดเองเลยจ้ะ ส้มปลาขาว ส้มปลาปาก ปลาตะเพียนน่ะ ส้มปลาน้อย เพื่อนใหม่ที่เข้ามาอยากเบิ่งวิธีทำ เข้าย้อนเข้าไปเบิ่งได้นะคะ สำหรับคนที่มาใหม่ เหรอ เยอะปี โอ้ยกินได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง คนเฮาก็กินแค่อิ่ม หวาน มะเขือเทศมาจากต้น ไม่สวน เผ็ดเลยนะ ปั้นที่สามเลยพี่น้อง เล็งเล็ง เด้งเข้าเด้งเข้าอัดเข้าอัดเข้า กินก็มีแต่แนวกินบ้านๆล่ะจ้าแนวกินอาหาร เดี๋ยวอัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ เป็นไงนะ เดี๋ยว จ้าพี่น้อง กินบ่เบิด จ้าพี่น้อง จะกินได้แค่อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆทุกผู้ทุกคน พี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะคะ FC ใหม่ FC เก่า แล้วก็เข้าไปติดตามเพจเฟซบุ๊กให้ยายม้วนแน่จ้านะคะ ยายม้วนคนเดิมเหมือนกันจ้านะคะ เข้าไปเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กจ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนก็ขอตัวไปเพียงส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ